สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ
อยู่กับช่องเหลอฮะช่องเหลอไม่ใช่ช่องมดนะฮะ
นี่ ผู้ใดบอกว่า หล่อข่อยมันบ่ซื่อหล่อข่อยมันบ่ตรงดีจ้าทำใหม่แล้ว จักมันถอดไปเฮ็ดแต่ยามใดดอก หูอีกเทื่อหนึ่งคือยามมันไปเอาแล้ว เอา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 เอียงอ่ะ
ถ่ายโชว์เอฟ
ตื่นเบิด <laughs>
ซี หน่อย
เอาเขาเฮ็ดแบบนี้เหรอ <laughs> เอาหัวเต้าหู้ เขายกใส่แบบนี้เลยนะ
เออเนี่ยมึงเห็นที่ ไปไหนบ่มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมไม่เอาลอกดึงอันนั้นไว้ก่อน
ดึงทำไม
เอาดึงแล้วจะได้เอาล้อขึ้นวางไว้บนท้ายกระบะไง
ตายแล้ว
จะยกมันขึ้น จีจะไปต้องมายกเอา
เอาน็อตให้หน่อย
นอนไหนอะ
นี่น็อต หัวเครื่องรุดมือดีดี
<laughs> เอาเอามันแมนบละอาจารย์อ่ะเดี๋ยวเขาส่องไฟให้เลือดตนแม่นยังดอกอืม
ไหน
เฮ็ดคือคำนี่บอเพราะท่านละหกโมงอยู่เดี๋ยวนี้
ก็มันมืด
วันนี้เหมือนฝนจะตก ดูอึมครึมอึมครึมยังไงก็ไม่รู้ นี่เด้อข่อยมีอย่างสิดามันให้ฟังเด้อ
ไหนดู
นี่มันไปได้โค้งมาแต่ยามไหนข่อยกับฮูแหมเขา
โอ้เอฟ ซี ส่งมาให้
เขามาส่งกับมาส่งยามคืนนะ
เขาจ้างสปอนเซอร์เนาะ
ดื้ยบ่มีดอก เดี๋ยวมันลวง
เขาจ้างสปอนเซอร์ขวดหนึ่งเนาะ คงอ่ะซื้อจ้างสปอนเซอร์
<laughs> อันนั้นของแถมละสปอนเซอร์ขวดนึงนะ
อีเด้ เปิดหาอะไรวะไอ้ลูกชาย
รถคันนี้นี่ตีตีรวมๆแล้วสรุปเกือบแสนพอดี อาจจะแสนแล้วล่ะ
เขียนอยู่ไหน
เครื่องเอาไปเฮ็ดมากกับหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นแม่นบ่
บอก
สิมาบออีหยังคะ
บอก บอลลูว่าที่
บ่ต้องมาบ่รู้บ่ซี้ฉันจำได้เบิดล่ะโค้งอันนี้ก็สามหมื่นกระทะยาง โค้งเอาบ่แสนหม้องใด เลขนี้ซื้อมาจักบาท
สามร้อยห้าสิบ
หืมบ่แม่นดอก หาตัวทั่วทีปทั่วแดน ตัวแมวแมวยังบ่เชื่อเลย นี่ แล้วมันนี่เอาไปเฮ็ดมานี่อีกเท่าใด
พันหนึ่ง ลูกบอกหาย
ลูกบอกเบอร์หยัง นี่เด้
เบอร์สอง
อันโอ้อันนี้เบอร์หยัง
ยี่สิบสองอะไรมา
ยี่สิบเอ็ด
เอ้า ไอ้ตัวกูบ้าหามันที่หลัง
<laughs> มื้อเช้าเราเก็บเราโยนใส่ตะกร้าไปนั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวมันห่าง
กับแม่นละเนาะพุ่นเอาไปวางไว้กลางเดินพุ่น
ยี่สิบเอ็ดอีกแล้ว มึงป่วยยังประมาณเลย
เทิงนี้หรือเปล่า
ยี่สิบ
อันนี้ผู้ซอยส้นเอาไปมันบ่นี่ อันนี้คือเอามาขึ้นเบิ่งเพิ่นใส่ถุงมาขึ้นคือค่ะอันนี้ดิ
ไอ้ เข้านี่แหละใส่มาขึ้นนี่
บ่แม่นดอกนี่
เขาเก็บใส่ถุงมาขึ้น
มีฮอดท่อ พี วี ซี
อ๋อเข้านี่แหละ เอา มันเบอร์ยังแถว
อันนั้นหยิบเท่าไหร่
ยี่สิบสี่พุ่นบ่
ไม่ได้ มาตรฐานเลย มีผู้ใดสั่งต่อบ่คะ รับอยู่นะคะ แต่ว่าสิได้ยามใดก็บ่ฮู้คือกัน เบิ่งก่อน
อยู่เดือนนี้เกียร์
เจาะ เจาะหูคือแฮง แค่รอยเชื่อมก็กินขาดแล้ว เป็นหูจงปองจงแปงอยู่ โอ้อันนี้ อันนี้เขามีเกียร์แบบนี้ด้วยเหรอ หนึ่งสองว่างถอย เอา
เกี่ยมไว้จำปองแกงแปงเอาที่ถามเลยเอา
มัน ฮะ
เกี่ยมไว้จำปองแกงแปง
มัน มันมีแค่สองเกียร์เหรอ
สามเกียร์
สาม สามเกียร์อยู่ใส่
ฮะ
สามเกียร์อยู่ใส่
เกียร์ถอยดิเกียร์หนึ่ง
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้หนึ่งสองนี่มันมีแค่สองอันเหรอ
เออ เดินหน้าสองเกียร์
เบิ้งเบิ้งซ้ายเบรก อันนี้เบรกหลังนะคะ อันนู้นเบรกหน้า <laughs> มีครบสุอยาง
มึงก็ว่าแตะกูเฮ็ดบ่งามเฮ็ดบ่งามไผสิมาจ้างกู
<laughs> เอางามงามงาม งาม
แล้วไปอูอื่นเขาสวย
งาม งาม
เฮ็ดบ่ขี้หายบ่ได้ก็บางงามเห็นบ่งามนะโอ้ยดีจังเลย
โอ้งาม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 มัน
เขาบ่ฮู้นำมึงดอกว่างามบ่งาม
โอ้งามงามงามอยู่งามอยู่สัตว์งาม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 
เก่งมากเลยนะ
<laughs> ที่พูดนี่อยากให้ยองนะว่าแม่นหยังอยากให้เขายองเจ้าของได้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  อย่าไปยืนทั้งฟ้านั่นติล่ะเดี๋ยวมันกับผ้า หัวทิ่มลงมาดอก สาว
โอ้ไทย ใจ
นี่ล่ะสิได้พิษกันย้อนอันรถคันนี้นี่ล่ะย่ำขึ้นก็บ่ยอมนอนเด้สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังงมเฮ็ดอยู่แต่ว่าย่ำเว้นบ่เฮ็ด ย่ำเว้นนอน
พยายามเรียนให้ไปรอเนี่ยมันไม่เสร็จสักที
ย่ำเว้นนอนสิเฮ็ดแต่ย่ำคืน จักมื้อใดดอกสิไล่ออกมานอนอยู่โรงรถ สาวเข้าไป อ่ะมันคือขึ้นข้างเดียว มันสิบ่ไหลแถดๆลงไปทางพุ่นบ่ เอาเอา ระวังมือมันสิไปถือห้อยเชื่อมมันสิบาด ห้อยเขาตัดเหล็กนะ โอ้คิดว่าแมวกัดกันตกใจเบิด เอาไปเฮ็ดมากี่วันก่อนนี่
สี่มือครับ
สี่มือพอดี
เฮ็ดนั่นเฮ็ดแค่สามชั่วโมงแต่เอาไปไว้สี่มือ
เอา มีมารยาทไหมเขาก็ต้องต่อคิวดิ
ไม่อะเขาอะคนอื่นอะไม่ต่อเขารัดคิวเรา
เข้าไปรอเอา เขาก็ไปทาอยู่แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดให้
นี่เขาไม่เฮ็ดให้
ไม่ วี ไอ พี พออย่างงี้แหละ
ทำมูกันเองนี่นั้นบ่เฮ็ดจักเทื่ออยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คนอื่นมาเดี๋ยวทำให้เขาก่อน ย่านเขาบ่ได้นะ ที่แม่เจะคล้าของไปบ่ได้จ้าเที่ย
<laughs> จมเหรอจมเหรอ เอาเอียงอ่ะ ซีโบซีเบหายัง อันนี้ห้อยเขาเสื่อมมาให้มันบ่นี่ หมายเขาคือเสื่อมงาม
เขาก็เชื่อมงามเหมือนกัน
อืมแม่นบ่
นี่เขาเชื่อมเองเชื่อมเองหมด
อ่ะยองยองยองงาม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 
เออตรงยองนะไหม
<laughs> อาจารย์ขายยองน้ำเด้อสี่สิบบาท
หลายคนก็สิถามว่าเป็นอย่างเขาคือต้องเอาไปใส่เครื่องรถเป็นอย่างคือเอาลงมาทางหลัง
เออ เป็นหยัง
โมโหเหมือนกัน
<laughs>
เราอะทำอะไรไม่เหมือนใครหรอก แต่เฮ็ดคือเขาเขาก็ว่ากู ไม่เราไม่ทำตามใคร
อืม ดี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 
เพราะว่าคนอื่นเขาก็บ่เฮ็ดคือเฮาอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าพี่ผู้ใดเขาเป็นบ้าคือโตไง
แม่น
เขาก็สิเอาไปใส่ทางล่างดีๆบ่แม่นดอกมันมีคนซอยมันโจมนะ ต้องเฮ็ดเอาเอง อ๋อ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 นี่เวลาบ่อยากให้ไหลเสือกไหลลงไป
มันได้น้ำหนักยังไง
<laughs> ยามอยู่แล้วบ่ลง
ไปลงไปกันลง
บ่ลงแล้วติดแล้ว ติดสายพานแล้ว
ลงมันกูกับเมื่อยเพราะไง
<laughs> สรุปคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วใส่ล้อสองข้างจบ <laughs> เอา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 งัด
คือเลย
งัดหน้าเจ้าของซะเนาะไม่ตรงหู
เดี๋ยวมันก็ตรง
ทำไปอย่าจม ให้มันสมอยากเฮ็ด
อ่า เห็นปะ
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเข้าไป
ตรงแล้วเห็นไหม ไปซ้ำนี่แหละมันนี่เมื่อยละ
<laughs> ความดันขึ้นแล้ว
ความดันกูขึ้นละ
ใช่
เท้าเท้าไป
ใช่ ใช่หลอดสองขางความดันขึ้นแล้วเศร้าแล้วเด้อ <laughs> โอ้ยคือแต่ลิ้นโตนคักแท้
เอาบล็อกให้หน่อย
บอกอยู่ไหน
ยังไง มอยลายมอยลาย
ไม่ใช่
มอยลาย มอยลายพี่น้องมอยลาย
อ่ะไปละค่ะ เอฟ ซี เบิร์ดจบซ้ำนี่ปะว่ามีหยังเหรอ มันเศร้าเฮ็ดเหรอ อะไรอ่ะ เอาเอาเอามันคือพันยังสัน จนกระทะมันบุบหมดเลย
บล็อกนี้ใช้ดีนะ ยี่ห้อนี้แรง
บอกอะไร
ไม่ได้โฆษณานะครับ ถ้าผู้ใดจะโฆษณากับมากจ้างคอยรีวิวคอยว่าดีเบิดแหละ แต่นี่บ่ได้บ่บอก
มี
บ่บอก
มีอหย่างเสียมาโฆษณาบ่
ใส่ดี
ตอนนี้สายพานเข้าได้นะคะสายพานสายพานอันเนี้ยสายพานรถไถเดินตามเนี่ยเพราะท่านมีนะแม่นยังดอก เข้าได้เลย
ไปเขาพวกเขา
<laughs> บ่เข้าก็สิซื้อเอาคือเก่าล่ะ <laughs> เพราะว่าบ่มี โอ๊ยทำไมเธอเอาเบาะนั่งเรามาทำมาพองอันนี้คือแท้ เอาเอาเอาอีหยังอ่ะ ให้เราขับออกให้ไหม
ได้หนึ่งกระโปรงเลย
ฮะ
เดินมาเลย
อ่ะไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ไปขับรถให้เขาก่อน